แน่จริงนะ บอกชื่อนามสกุลจริงไปเลยนะไม่ต้องใช้ตัวย่อนะครับถ้าจะเล่นของใหญ่นะ เก่งจริงมาเห่าอยู่ที่บ้านเนี่ยมาป้าตอน่ะ ไม่ใช่หมานะจะต้องเห่านะฝากบอกด้วยนะครับคุณน่ะมันเก่งแค่ในโซเชียลนั่นแหละนะ เก่งจริงมาจอดรถหน้าบ้านผมนี่มา มึงยืดอกมาเลยอกมึงน่ะกี่ศอกนะ มึงมาวัดกลืนกับกูนี่นะมานั่งคุยกับกูนี่นะมึงอย่าเห่ามึงอย่าเห่าอย่างเดียวนะมึงเก่งจริงมึงถือนวมมาเลยนะ คุณมาเพื่ออะไร
ออกกำลังอัดคลิปอยู่
เพื่อดัน FC ใช่ไหม เพื่ออาศัยความดังของลุงพลป้าแตนใช่ไหม แล้วให้ FC เนี่ยเข้าไปดูคุณใช่ไหม เข้าไปดูพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้ใช่ไหม
มีหลายช่องนะคะ
นะ
ไลฟ์สดอยู่หลายช่อง
ถ้าแน่จริงอ่ะ ถ้านักเลงพอน่ะ ถ้าเป็นลูกผู้ชายอ่ะนะมึงยืดอกมาเลยอกมึงน่ะกี่ศอกนะ มึงมาวัดกลืนกับกูนี่นะมานั่งคุยกับกูนี่นะ กูเนี่ยลุงพลนะบอกให้ มึงไม่ต้องเอา ไปเขียนชื่อให้มันผิดนะ เขียนให้มันถูกนะใส่นามสกุลเข้าไปด้วย มึงแน่จริงมึงใส่คลิปเข้าไปเลยนะมึงพูดตรงๆไปเลย นะ อยากให้ทนายคนไหนนะ ฟ้องนะ ระบุชื่อมาเลยนะจะเอาคนไหน นะอนุญาตทำคลิปทุกคลิปลงไปเลยนะคุณเก่งจริงอ้าวแน่นอน สาธุด้วยนะคนเก่งนะผมชอบนะ แต่เก่งให้มันถูกทางนะ ผมอาจจะไม่ได้เห็นนะว่าป้าตอที่คุณย่อมานะ คุณไม่ต้องย่อหรอกป้าตอลุงพออะไรนั่นน่ะนะจะเรียกลุงก็เรียกลุงไปเลยจะเรียกนายก็นายชัยพลจะเรียกคุณก็คุณชัยพลไปเลยนะ ชัยพลวิภานะ ป้าตอกับสมพรหลาโพนะคุณพูดไปเลยระบุชัดเจนไปเลย เก่งนักนี่นะ บอกว่าไม่กลัวนะเล่นของใหญ่ละจัดของใหญ่เลยนะจะชนกับของใหญ่จะชนของใหญ่ใจต้องถึงนะไอ้น้องฝากบอกหน่อย นะ มึงอย่าเห่ามึงอย่าเห่าอย่างเดียวนะมึงเก่งจริงมึงถือนวมมาเลยนะ เอานวมคู่มาด้วยนะ เอาแบบบัวขาวบัญชาเมฆนะ ลูกผู้ชายขึ้นเวทีเลยนะ นับเวลาใส่กันเลยนะครับ
ห้ามไม่ได้ค่ะมี6 ปี ห้ามไม่ได้นะคะ
ถ้าแน่จริงนะจะบอกให้ ไม่ต้องทำคลิป